สวัสดีครับคุณกำลังรับชมช่อง OneDoo Studio วันนี้ผมมีหนังมาสปอยแล้วหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้มีชื่อเรื่องว่า alive Drift เป็นหนังของประเทศญี่ปุ่นที่เล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง เมื่อเขาเป็นถึงแชมป์เกมแข่งรถอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น แต่เขาต้องมาแข่งรถในชีวิตจริง เรื่องราวจะสนุกขนาดไหน และจะจบลงอย่างไร ไปฟังผมสปอยกันได้เลย ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมานี่คือการแข่งรถดริฟท์ที่โด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น ณ ตอนนี้เป็นการชิงชนะเลิศ ระหว่างเรียวสุเกะทีมอะไรกับโซอิชิโร่ทีมดีแม็กทั้งคู่เป็นนักแข่งวัยเก๋ามากไปด้วยประสบการณ์ ในการแข่งขันรอบแรกนั้น ทางด้านโซอิชิโร่เป็นฝ่ายชนะไปก่อนด้วยสกอร์ 6-4 โซอิชิโร่มีฝีมือในการดริฟต์รถที่บอกได้เลยว่า เป็นที่น่าจับตามองสุดๆ เขาเป็นคนที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศกันเลยทีเดียว และในรอบที่ 2 นั้นเรียวสุเกะก็ได้มาบอกนัตสึมิไปว่า ให้จับตาดูการแข่งขันรอบนี้ให้ดี เขาจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มี เอามาใช้ให้ชนะในรอบนี้ให้ได้ ซึ่งนัตสึมินั้นเธอเป็นนางเอกของเรื่องนี้ และเป็นลูกสาวของเรียวสุเกะด้วย ในการแข่งขันรอบที่ 2 นั้น ทั้งคู่ได้พยายามแข่งรถดริฟต์กันอย่างดุเดือด แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เรียวสุเกะก็ได้พลาดท่าเสียหลักจนรถของเขานั้นไปชนกับข้างสนามอย่างจัง เลยทำให้เรียวสุเกะได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และทางด้านของโซอิชิโร่ก็ได้ชนะในรอบนี้ไป และทำให้เขาได้รับแชมป์ในปีนี้ไปครอง ตัดภาพไปที่โรงงานแห่งหนึ่ง โคอิชิโอบะพระเอกของเรื่องนี้ เขานั้นได้ทำงานอยู่ที่นี่ พระเอกเป็นคนที่มีนิสัยเก็บตัวเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เขานั้นมักจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่เป็นประจำ เพราะด้วยท่าทางของพระเอก เขาไม่ค่อยจะตอบโต้ใคร เลยจะถูกรังแกอยู่เป็นประจำ และครั้งนี้เขาก็ได้โดนหาเรื่องอยู่ เจ้าของโรงงานก็ได้มาห้ามคนที่มาหาเรื่องพระเอกเอาไว้ จึงทำให้ครั้งนี้พระเอกรอดตัวไป หลังเลิกงาน พระเอกเขาก็ไม่ค่อยจะออกไปไหน ไม่ค่อยยุ่งกับใคร เขามักจะเล่นเกมแข่งรถ ฝึกซ้อมฝีมือการขับรถอีสปอร์ตอยู่เป็นประจำ เพราะว่าเขาเป็นถึงแชมป์เกมแข่งรถอีสปอร์ตของประเทศญี่ปุ่น และความฝันของพระเอกนั้น เขาอยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตระดับโลก เขาได้ทำการส่งเมลไปยังทีมต่างประเทศ เพื่อจะขอเข้าร่วมทีมไปแข่งระดับโลก อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่พระเอกกำลังนอนพักอยู่ นางเอกก็ได้เดินทางมาที่นี่ และมาติดต่อกับเจ้าของโรงงาน เพื่อจะมาขอคุยกับพระเอก เพราะว่าพระเอกเป็นหนึ่งแชมป์อีสปอร์ต เธอได้ขอให้พระเอกไปอยู่ในทีมอะไร ทีมแข่งรถของพ่อของเธอ เพราะตอนนี้นั้นขาดนักแข่งอยู่ ก่อนหน้านี้พ่อของนางเอกเขาเป็นเจ้าของทีม รวมถึงเป็นนักแข่งเองด้วย แต่พ่อของเธอได้รับบาดเจ็บจึงต้องมีคนมาเป็นนักแข่งให้ทีม เธอจึงมาขอให้พระเอกไปเข้าร่วมทีม แต่พระเอกคิดว่าเป็นทีมแข่งอีสปอร์ต เขาจึงตอบตกลงไป แล้วทั้งคู่ก็ได้พากันออกไปข้างนอก นางเอกได้พาพระเอกไปที่สนามฝึกขับรถ ตัวของพระเอกที่กำลังงงอยู่ เขาจึงถามนางเอกไปว่า พาเขามาสนามขับรถทำไม แล้วที่ชวนเขาเข้าทีม มันคือทีมแข่งรถจริงๆใช่ไหม นางเอกจึงบอกไปว่า พ่อของเธอนั้นทำทีมแข่งรถที่มีชื่อว่าทีมอะไร เป็นทีมแข่งรถ drift นางเอกได้เห็นว่าพระเอกมีฝีมือในการขับรถในเกมจนได้เป็นแชมป์ เธออยากจะให้พระเอกมาลอง drift รถจริงๆ หลังจากนั้นนางเอกได้โชว์ skill การขับรถให้พระเอกดูทันที พื้นฐานการ drift ของนางเอกนั้น ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ พระเอกที่เห็น skill การขับรถของเธอ ก็คิดว่าไม่ต้องชวนผมเข้าทีมเป็นนักแข่งหรอกมั้ง drift เก่งขนาดนี้ลงไปแข่งเองได้สบายๆ พอ drift เสร็จนางเอกเธอก็ให้พระเอกลองไปขับดูมั่ง เธอได้บอกว่าขับรถในเกมยังไง ชีวิตจริงก็ขับแบบนั้นแหละ แรกๆ ด้วยความที่พระเอกเพิ่งจะเคยขับรถเป็นครั้งแรก พระเอกก็ออกตัวรถดับๆติดๆ และก็ได้ขี่อย่างช้าๆ นางเอกจึงบอกว่าขับอย่างนี้วิ่งยังเร็วกว่า พอเขาขับได้ครบหนึ่งรอบ นางเอกก็คงคิดว่าไม่ work ที่ชวนนักแข่งอีสปอร์ตมาขับรถจริงๆ เธอได้ชวนพระเอกกลับ แต่พระเอกก็บอกไปว่าเขาขอลองขับดูอีกสักรอบหนึ่ง แล้วพระเอกก็ได้คิดว่าเขานั้นกำลังขับรถในเกมอยู่ เอาละวะ มันก็เหมือนกับการเล่นเกมนี่แหละ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ drift โชว์เลยครับ นางเอกที่เห็นการ drift ของพระเอกครั้งแรกก็ถือกับอึ้งไปเลย drift ได้เหมือนกับคนขับรถ drift มานาน นึกว่าเป็นนักแข่งมืออาชีพ หลังจากนั้นเธอได้ชวนพระเอกให้ไปพบพ่อของเธอ เธอจะพาพระเอกไปแนะนำตัวสักหน่อย พอมาถึงอู่รถ ไอ้หน้าหล่อคนหนึ่ง เขามีประสบการณ์การแข่งรถมานักต่อนนัก ไอ้หน้าหล่อมันได้มาขอเข้าร่วมทีมกับพ่อของนางเอก และได้คุยข้อตกลงกันอยู่ ไอ้หน้าหล่อมันถามพ่อนางเอกไปว่า ถ้าเขาได้เข้าร่วมทีม เขาจะได้เงินเท่าไหร่ พ่อนางเอกก็บอกไปว่าเงินเหรอ <laughs> ถ้าอยากได้เงิน นายก็ต้องแข่งให้ชนะและเป็นแชมป์เท่านั้น ทีมอะไรตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ อีกทั้งเรื่องของสปอนเซอร์ที่ยังไม่ค่อยมีเข้ามา เขาคงจ่ายค่าจ้างให้นักแข่งไม่ไหวหรอก ไอ้หน้าหล่อที่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่ และได้บอกไปว่าถึงยังไง การแข่งรถก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวนักแข่งอย่างเดียว ถ้าช่างทำรถไม่ดี คนคุมทีมไม่ได้เรื่อง ก็ไม่มีทางได้แชมป์ง่ายๆหรอก พวกนายช่างที่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็รู้สึกไม่พอใจและจะมีเรื่องกัน แต่นางเอกก็เข้ามาห้ามไว้ได้ทัน ไอ้หน้าหล่อมันไม่ได้ง้อใครอยู่แล้ว ฉันนะหาทีมที่รวยๆที่พร้อมจะจ่ายค่าจ้างให้ดีกว่า และเขาก็เดินทางกลับไป นางเอกก็ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับพระเอกและได้บอกไปว่าเธอมีคนที่จะมาเป็นนักแข่งให้ทีมแล้วนั่นก็คือตัวของพระเอกเองนั่นแหละพระเอกได้บอกไปว่าเขาเป็นนักแข่งอีสปอร์ตเท่านั้นแหละครับพ่อนางเอกก็บอกไปว่าตะกี้มึงพูดว่าอะไรนะผมเป็นนักแข่งอีสปอร์ตเหรอโถไอทิศมึงกลับไปเล่นเกมของมึงดีกว่าอย่ามาพูดเหมือนว่าชีวิตจริงมันจะเหมือนกับในเกมเป็นแค่นักกีฬาอีสปอร์ตไม่ใช่นักแข่งรถมืออาชีพจริงๆอย่ามาทำให้เขาเสียเวลาซะดีกว่ากลับไปเถอะซะไอ้หนุ่มแต่พระเอกก็ยืนยันว่าเขาจะขอลองพิสูจน์ให้ทุกคนดูก่อนว่าเขาสมควรที่จะได้เป็นนักแข่งจริงๆหรือเปล่าเพราะนางเอกก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องพูดให้กูโมโหได้ไหมนี่ไม่ใช่การเล่นเกมแล้วมีปุ่ม restart นะแต่นายช่างคนหนึ่งที่ได้เห็นว่าพระเอกมีความมุ่งมั่นขนาดนี้เขาก็เลยให้พ่อของนางเอกลองดูฝีมือการ drift ของพระเอกดูก่อนมันอาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้ลองดูไม่เสียหายในคืนนั้นเองพระเอกก็ได้กลับมาซ้อมขับรถในเกมอย่างหนักเพื่อเพิ่ม skill ในตัววันต่อมาทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่สนามซ้อมเพื่อมาดูการขับรถของพระเอกแต่พ่อของนางเอกได้โทรหาโซอิชิโร่ให้มาที่นี่ด้วยโซอิชิโร่พอมาถึงเขาก็ได้บอกพ่อนางเอกไปว่าเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นพ่อนางเอกคงไม่ได้รับบาดเจ็บที่ขาพอพูดจบพ่อนางเอกก็ได้ให้โซอิชิโร่ไปขับรถโชว์พระเอกให้ดูหน่อยว่านักแข่งมืออาชีพนั้นเขาขับรถกันแบบไหนหลังจากนั้นโซอิชิโร่ได้ชวนให้พระเอกขึ้นไปนั่งรถกับเขาพระเอกได้นั่งไปกับเขาทันทีพระเอกที่ได้ขึ้นมาในรถเขาก็เกร็งเป็นอย่างมากเพราะการขับรถของโซอิชิโร่นั้นมันหวาดเสียวและเร็วกว่าที่พระเอกเคยนั่งกับนางเอกมาซะอีกพอรอบแรกผ่านไปพระเอกได้ตั้งสติแล้วสังเกตวิธีการขับรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเหยียบคันเร่งดึงเบรกมือหรือการใส่เกียร์รถพระเอกเก็บรายละเอียดได้ทุกเม็ดทุกช็อตพอรถจอดเท่านั้นแหละครับพระเอกก้าวลงมาจากรถก็ถึงกับอ้วกแตกกันเลยครับทุกคนก็คิดว่าพระเอกจะถอดใจที่ไหนได้เขาได้เดินไปบอกโซอิชิโร่ว่าขอบคุณนะที่สอนวิชาการ drift ของมือโปรให้เขาดูเป็นขวัญตาขนาดตามไปดูที่สนามแข่งรถยังเห็นได้ไม่ชัดขนาดนี้เลยหลังจากนั้นพระเอกเขาได้เดินไปขึ้นรถทันทีและโชว์ลีลาการ drift ให้ทุกคนดูถือว่าในรอบนี้นั้นพระเอกเขาขับรถได้ดีมากๆเขาใช้ทักษะในการขับรถในเกมบวกกับการที่ได้ดูมือโปรขับเขาเลย drift รถได้สุดยอดมากๆโซอิชิโร่ที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้ารีบขึ้นรถตามพระเอกไปทันทีทั้งคู่ก็ได้ประลองฝีมือการ drift กันเลยนะครับถือว่าทั้งสองคนนั้นตึงมือพอๆกันเลยพ่อของนางเอกที่ได้เห็นฝีมือการ drift ของพระเอกแล้วเขาก็ไม่รีรอที่จะรับพระเอกเข้าทีมและได้จัดการเลี้ยงอาหารแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเพื่อเป็นการต้อนรับน้องใหม่อย่างพระเอกในคืนนั้นเองพระเอกก็ได้มาขอบคุณนางเอกเพราะว่าเขาไม่เคยถูกยอมรับจากใครมาก่อนไม่เคยมีเพื่อน เขาก็แค่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม และอีกใจหนึ่งของพระเอกก็เคยวาดฝันเอาไว้ ว่าเขาอยากจะเป็นนักแข่งรถในชีวิตจริง วันต่อมาพระเอกก็ได้มาซ้อม drift พร้อมกับทีมอย่างเป็นทางการ โดยมีพ่อของนางเอกเป็นโค้ชคอยแนะนำวิธีต่างๆ ในการ drift รถให้กับพระเอก และทุกคนก็มีไฟในการทำทีมอีกครั้ง พวกเขาได้เริ่มประกอบรถใหม่ทันที เพื่อหวังจะให้พระเอกใช้ในการแข่ง ตอนกลางวันพระเอกเขาจะซ้อมขับรถจริง แต่พอตกดึกพระเอกจะมาซ้อมขับรถในเกม เขานั้นมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก พ่อของนางเอกณตอนนี้ก็ได้มาดูพระเอกเล่นเกม แถมเขายังมาเป็นโค้ชให้พระเอกในเกมอีกด้วย ตัวของพ่อพระเอกนั้นก็ไม่ได้มองว่าเกมเป็นแค่เกมอีกต่อไป ในทุกๆวันทุกๆคืน พระเอกได้ซ้อมอย่างหนักแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวครับ อยู่มาวันหนึ่งเฮียเจ้าของโรงงานที่รู้ว่าพระเอกได้เข้ามาเป็นนักแข่งของทีมอะไร เขาก็ได้มาเยี่ยมพระเอก เพราะว่ากลัวพระเอกจะเข้ากับใครไม่ได้ เขามักจะโดนคนอื่นหาเรื่องอยู่เป็นประจำ แต่ที่นี่นะตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นบ้านพระเอกไปแล้ว ทุกคนต่างดูแลพระเอกเป็นอย่างดี เจ้าของโรงงานที่รู้อย่างนั้น เขาก็ดีใจแทนตัวของพระเอก วันถัดมาพ่อของนางเอกได้พาพระเอกมาที่ภูเขาลูกหนึ่ง เพื่อมาทดสอบความพร้อมของพระเอก ถ้าพระเอกดิฟลงเขาและขึ้นเขาลูกนี้ได้ เขาก็พร้อมที่จะไปแข่งในสนามจริงทันที และผลก็ปรากฏว่าพระเอกทำได้ดีเกินคาด พ่อของนางเอกก็ได้บอกไปว่าตัวของพระเอกนั้นพร้อมที่จะขับรถจริงๆแล้ว และตอนนี้รถแข่งของทีมเราก็น่าใกล้จะเสร็จแล้ว หวังว่าพระเอกจะรักษาฟอร์มการขับและคว้าแชมป์มาให้ได้ วันต่อมารถของทีมอะไร ทีมช่างก็ได้ประกอบมันจนเสร็จ และแล้วการแข่งขันครั้งแรกของพระเอกก็มาถึง เขาได้เจอคู่แข่งอย่างไอ้หน้าหล่อที่มาขอเข้าร่วมทีมอะไรในตอนแรก ในรอบแรกนั้น พวกเขาทั้งคู่แข่งกันได้สูสีมากๆ ทำเอาซะเจ๊เจ้าของทีมตรงข้ามของพระเอกถึงกับอึ้งในการ drift ของเขา เธอไม่คิดว่าพระเอกจะเก่งได้ถึงขนาดนี้ เป็นแค่เด็กเล่นเกมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่กลับมีฝีมือเหมือนกับนักแข่งมืออาชีพ และในการแข่งขันรอบแรกนั้น ทั้งคู่ได้คะแนนไปคนละ 5 แต้ม แล้วรอบที่ 2 นั้น พระเอกก็โดนในหน้าหล่อเล่นตุกติก จนทำให้รถของพระเอกนั้นเสียหลักจนเกือบไปชนข้างสนาม พระเอกได้เหยียบเบรกจนสุดชีวิต ไม่เช่นนั้นรถกับคนคงจะเละน่าดู และมันทำให้เขาก็ได้แพ้ให้กับไอ้หน้าหล่อในการแข่งขันครั้งแรกของพระเอก ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเอก พร้อมให้กำลังใจพระเอกไป เพราะว่าครั้งแรกที่พระเอกลงสนาม เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว แค่ไปเจอคู่แข่งที่มันชอบเล่นตุกติกแค่นั้นเอง ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระเอกกำลังจะพักผ่อน ทีม e-สปอร์ตที่เขาเคยขอเข้าร่วมทีม ได้ตอบเมลมาบอกว่าตกลงให้พระเอกนั้นเข้าร่วมทีมได้ และนางเอกเธอก็ได้มาเห็นข้อความเมลนั้นด้วย หลังจากวันนั้น พระเอกก็ไม่ค่อยที่จะมาซ้อมขับรถจริงๆ เขาเอาแต่ซ้อมขับรถอยู่แต่ในเกม นางเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกน้อยใจพระเอกมากๆ นางเอกคิดว่าพระเอกคงไม่อยากจะแข่งรถจริงๆแล้ว เอาแต่ซ้อมเล่นเกม แต่ที่จริงแล้วตัวของพระเอกนั้น เขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับการแข่งขันรอบที่แล้ว เขากลัวที่เขาจะต้องพ่ายแพ้ในการแข่งขันรอบต่อไปด้วย พ่อนางเอกที่เห็นพระเอกเป็นกังวล เขาก็ได้มาให้กำลังใจพระเอกและปลอบใจพระเอกไปว่า ทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้กับพระเอกทั้งนั้น อย่าไปกลัวที่จะแพ้ แต่จงยอมรับมันให้ได้ เราทุกคนหวังว่าครั้งต่อไป นายจะต้องได้แชมป์เป็นอย่างแน่นอน และการแข่งขันต่อไปก็ได้มาถึง รายการนี้เป็นรายการที่ใหญ่มากๆ พวกนายช่างก็ได้เช็คความพร้อมของรถ แล้วจะให้พระเอกออกไปซ้อมขับ แต่พระเอกก็ไม่ยอมไป นางเอกที่เห็นอย่างนั้น เธอก็รู้สึกไม่พอใจพระเอกเล็กน้อย แต่พ่อของนางเอกก็บอกไปว่า ไม่ต้องเอารถไปทดสอบกันได้ จะได้ไม่เปลืองน้ำมันกับยางรถ แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย พระเอกเขาได้มายืนคิดอะไรอยู่คนเดียว โซอิชิโร่ก็เลยเดินเข้ามาทักพระเอก พร้อมบอกไปว่านายกำลังกลัวอยู่ใช่ไหม กลัวว่าจะไปแพ้ไอ้หน้าหล่ออีกรอบหรอ นายไม่มีทางแพ้ให้กับคนแบบนั้นหรอก พระเอกก็ได้บอกไปว่า แล้วทำไมนายถึงไม่มีความกลัวล่ะ เขาได้บอกพระเอกไปว่า ฉันทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อทุกๆคน เพราะทุกๆคนในทีมก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้เราได้ลดในการแข่งทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดนี้ ถ้าฉันกลัวแพ้ ฉันคงทำให้ทุกคนเสียใจแน่ๆ และความพยายามของทุกคนก็จะเสียเปล่า เพราะฉะนั้นแกกลับไปชนะทุกคนให้ได้ และหวังว่าเราทั้งคู่จะได้มาประลองฝีมือกันในนัดชิง แล้วโซอิชิโร่ก็ได้เดินจากไป ในการแข่งขันรอบแรกของพระเอก เขาได้แข่งกับไดโกะไซโตะ ก่อนออกตัวพระเอกจึงรวบรวมสติคิดถึงการทุ่มเทของทุกๆคน ตั้งแต่ที่พระเอกเข้ามาในทีม จนถึงวันนี้ต่างผ่านอะไรกันมาเยอะ ดังนั้นเขาจะแพ้ไม่ได้ พอออกตัวแข่งพระเอกก็ได้นึกภาพว่าเขานั้นกำลังอยู่ในสนามแข่งรถในเกม และเอามาผสมกับการแข่งรถจริงๆ รอบนี้คะแนนก็ได้ออกมา 5-5 เสมอกัน ส่วนในรอบที่ 2 พระเอกก็ได้เอาชนะไปด้วยคะแนน 6-4 ทำให้ทุกคนในทีมต่างดีใจกันยกทีม รอบต่อไปพระเอกได้มาแข่งกับมาสโตะ การแข่งรอบแรกนั้น พระเอกกับมาสโตะได้คะแนนไปที่คนละ 5-5 ส่วนในรอบที่ 2 นั้น พระเอกเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนน 6-4 ตอนนี้พระเอกได้เข้ามาถึงรอบ 4 คนสุดท้าย รอบนี้พระเอกได้วนมาเจอกับไอ้หน้าหล่ออีกครั้ง และการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่แข่งกันได้สูสีมากๆ แต่ฝั่งไอ้หน้าหล่อมันเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าพระเอกทำให้รถของพระเอกนั้นตามหลังไอ้หน้าหล่อ และไอ้หน้าหล่อมันก็ได้ใช้สเต็ปเดิม หวังจะให้รถพระเอกเสียหลักเพื่อจะทำให้พระเอกแพ้ แต่พระเอกได้เรียนรู้มาจากการแข่งครั้งที่แล้ว ว่าเขาควรทำอย่างไรเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้พระเอกรอดจากการที่ไอ้หน้าหล่อมันเล่นตุกติกไปได้ และก็เป็นไอ้หน้าหล่อเองที่ประมาทจนเกินไปเลยทำให้รถของเขานั้นเสียหลักจนแพ้พระเอกไปอย่างราบคาบ และยังทำให้เจ๊เจ้าของทีม และทีมช่างต่างก็ไม่พอใจเขาจนนายช่างคนหนึ่งเกือบได้มาต่อยหน้าของเขา แต่ก็ได้มีคนมาห้ามเอาไว้ พระเอกก็ได้เดินมาหาไอ้หน้าหล่อ ไอ้หน้าหล่อคิดว่าพระเอกจะมาเยาะเย้ยแต่ไม่ใช่เช่นนั้น พระเอกได้มาขอให้หน้าหล่อช่วย และตกลงอะไรบางอย่างกัน ตัดมาที่ทีมอะไรทุกคนต่างก็ดีใจมากๆ ที่พระเอกเข้ารอบจนมาถึงรอบชิง พ่อของนางเอกได้ให้นางเอกมาเป็นโค้ชแทนในการแข่งขันรอบสุดท้าย เพราะว่านางเอกเป็นคนพาพระเอกเข้าทีม นางเอกได้บอกถึงสไตล์การขับรถของโซอิชิโร่ เธอมองออกว่าควรจะทำอย่างไร เพื่อจะให้ได้เปรียบโซอิชิโร่มากที่สุด เธอได้แนะนำให้พระเอกทุกๆอย่าง และลองให้พระเอกลองปรับไปใช้ดู แล้วการแข่งขันรอบสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่เข้าโค้งได้เนียบมาก เล่นเอาซักกรรมการอึ้งไปตามๆกัน เพราะมันยากมากที่จะหาคนขับรถได้แบบนี้ แต่ก็เป็นโซอิชิโร่ที่ชนะในรอบแรกไปด้วยคะแนน6-4 รอบที่ 2 นั้นพระเอกทำได้ดีกว่าเดิมมากๆ จนทำให้เขาชนะไปด้วยคะแนน6-4 เช่นเดียวกัน และเมื่อผลการแข่งขันเสมอกันคนละ1รอบ จึงมีการแข่งขันรอบตัดสิน พระเอกรวบรวมสติอีกครั้ง พยายามทำอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะกี่โค้ง พระเอกก็เก็บได้หมด จนทำให้เขาเอาชนะโซอิชิโร่ไปได้ ทำให้นางเอก พ่อของนางเอก ทีมช่าง ไอ้หน้าหล่อ และเจ้าของโรงงาน รวมถึงพนักงานทุกคนก็ได้ร่วมดีใจกับพระเอกไปกันหมด พระเอกเขาได้คว้าแชมป์สำเร็จจนได้ พอกลับมาพระเอกก็ได้ลาออกจากทีมอะไร เพื่อไปทำตามความฝัน แข่งเกมอีสปอร์ตระดับโลก ทีแรกพ่อของนางเอกก็ยื้อพระเอกเอาไว้ โดยบอกว่าถ้าพระเอกอยู่ต่อเขาจะยอมให้พระเอกแต่งงานกับลูกสาวของเขา แต่พระเอกก็ได้บอกไปว่าถ้าตัวของนางเอกได้ยินอย่างนี้ มันจะดูไม่สุภาพเอานะครับ ไว้ผมคว้าแชมป์โลกมาได้แล้ว ลูกลุงเสร็จผมแน่นอนครับ แล้วเขาก็ได้ขอตัวลาไปทำตามความฝันหลายวันต่อมาไอ้หน้าหล่อตอนนี้มันได้เข้ามาอยู่ในทีมอะไรเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าพระเอกได้ขอเอาไว้ ครั้งนี้นิสัยไอ้หน้าหล่อมันดีขึ้นจากเดิมมากๆ ทั้งคำพูดและการกระทำเขาได้ปรับปรุงตัวกลายเป็นคนคนใหม่ในทันที ในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้มาอ่านข่าวอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับผลการแข่งขันอีสปอร์ต เธอก็ได้พบว่าพระเอกคว้าแชมป์โลกได้เป็นที่เรียบร้อย เธออมยิ้มจนไม่หยุด แล้วหนังก็ได้จบลงไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่อง Alive Drift เป็นหนังญี่ปุ่นที่สนุกมากๆเลยนะครับ จากเด็กติดเกม สู่โลกของความเป็นจริง จนทำตามความฝันได้สำเร็จ ดังนั้นทุกคนมีความฝันอะไร ก็จงทำมันให้สำเร็จด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบ หากทุกๆคนชอบคลิปที่ผมสปอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ